แล้วนะลูกนะ ได้กลับบ้านแล้วนะลูกนะ โอ้ดูดิหัวตัวนี้ ไปโดนมาลูกไม่ตายนะลูกนะ โอ้ยนี่ ข้าไปถ่ายชีวิตเองมาจากหน้าเขียงเลยนะเนี่ย โอ้ทำไมเป็นแผลวะ เอาเจ้าสวายไม่ต้องดีใจขนาดนั้นลูก นี่ อาณาจักรของพวกเจ้า ที่ 2,600 ไร่ นะ สวนพุทธมณฑล นี่ เจ้าจะได้ปลอดภัยนะลูกนะ เจ้าตะพาบน้อยด้วยนะลูก ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ รักษาตัวด้วยดูโอ้ยหดหัวแล้ว ไม่ต้องหดลูก พ่อไม่ได้ทำอะไรแล้วลูกเอ้ย นี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเซฟิลก่อนไหม นี่สายตาของเจ้า โอ้ย ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว พ่อไม่ได้ทำอะไรเอง มาปล่อยเอง เองจะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆ เนี่ย โชคดีนะลูกนะ รักษาตัวนะลูก บ้านของเองโอ้ย เอาเดี๋ยวพ่อจะปล่อยปลาก่อน ก็เดี๋ยว ให้พวกเองลงไปทีหลังเนาะ ทำไมเงียบเหงาจังเลยสวนพุทธ นานแล้วนะนี่ที่ไม่ได้มาเนี่ย ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะ เอ้า อะไรวะเนี่ย สวายแน่เลย โอ้ดูดิต้นไม้ อันนี้ก็คือหอพระไตรปิฎก นะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เสียงนกก็ร้องอ้าวลูก ขอให้ปลอดภัยนะลูกนะ โอ้ยแล้วพ่อจะลงไปปล่อยเองยังไงวะเนี่ย ข้าต้องปล่อยเองแบบนุ่มนวลนะลูกเอ้ย ถ้าปล่อยแบบ ตกตากเองอาจจะ เดสมอลเล่ได้ ปล่อยเองไงดีวะ ต้องลงจากตรงนี้เลย ปล่อยแบบนุ่มนวล ต้องไปแบบ slow life นะลูกนะ โอ้โห ไม่ใช่พ่อจะได้ slow life ก่อนแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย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  โอ้โห อย่าง โอ้ยนี่เอา ไอช่อน ข้าชอบตกปลานะแต่ข้าก็อยากให้เองปลอดภัยลูกไปแล้วนะ ไปแล้วลูกเอ้ย รักษาตัวนะลูกนะ ช่อนในหมอ ปลอดภัยแล้วลูก ขอให้พวกเองโชคดีนะ ข้าไม่ได้ต้องการอะไรหรอก มีความสุข ที่ได้ทำนานไปแล้ว ข้าชอบตกปลา ข้าก็ ชอบทำบุญเหมือนกัน โอ้ยไหว เองอย่าไปวิ่งอะไรมากเดี๋ยว น่าจะมีชะโดอยู่มั้งเนี่ย ขอให้พวกเองปลอดภัยนะทุกตัว นั่นมีปลาแรดมาทักทายแล้ว ลืมอาหารปลา ปลาหมอสีก็มา โอเค ถึงคิวเจ้าละ ตะพาบน้อย อุ้ย ถึงคิวเจ้าแล้วเจ้าตะพาบ เอา โอ้ย โอ้ย โอ้โห ถึงคิวเจ้าแล้ว เจ้าตะพาบเอ้ย ที่นี่เป็นบ้านหลังใหญ่ของพวกเจ้านะ เนี่ยเจ้าอยู่ที่นี่ปลอดภัยแน่นอน อาณาจักร 2,600 ไร่ พุทธมณฑลเอา ตะพาบไป ลูก กลับบ้านลูกนี่นี่ไป สองตัวเลยนะไปเลย นั่นแหละขอให้เองปลอดภัย ตัวนี้ก็ไปลูกไป โอ้มีเพื่อนมาต้อนรับด้วยนะไง ปลาหมอสีด้วยนะ ทักทายกันแล้ว จะไปอยู่ที่ไหนก็บอกกันนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะมาเยี่ยมพวกเองนะ เอาละ แค่นี้เนาะบ๊ายบาย โอ้ย ขอให้โชคดีนะลูกนะ นี่นะครับ ยามเย็นพุทธมณฑล